สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ มาหาเก็บผักหวานลอยหนีจากบ่าวโชคครับเนี่ย มาปุ๊บเพิ่นเก็บแล้วครับเนี่ย ปาด ได้หลายแท้
กะเช้านี้ว่าสิแกงผักหวานเนาะจ้า
โอ้ ได้หลาย พอไปขายอยู่ตัวเนี่ย ขายได้บ่เนี่ย ขายได้บ่เนี่ย
ขายได้ ขายได้
ประมาณจักบาทเนี่ย
เป็นร้อยพู้นแหล้ว
ฮะ ว้าย ร้อยพู้นแหล้วเนาะ เป็นร้อยพุ้นติ
ร้อยแล้ว
เอา มันฮอดโลปานนั้นติ ครึ่งโลฮอดบ่เนี่ย
ฮอดแล้วเนาะ หลายเนาะ
ครับ ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดสาวเขียวนะครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ อยู่นำกันกับลูกหลานเป็นร้อยๆ ปีครับผม
โอ้ย อยู่โดนแท้พ่อใหญ่โชค
เอาก็อวยพรไปหลายๆ ปีแล้วดีตัว เพราะว่าพันปีนะครับ พันพันปี หมื่นหมื่นปีพุ้นแหละ หนังจีนเนาะ อันนี้หนังไทยเนาะ อันนี้เป็นคนไทยก็เลยเอาแค่ 100 ปี ถ้าเป็นหนังจีนเขาจะว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปีพุ้นเด้ โอ้ นะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องเนี่ย ขอบคุณพี่น้องเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคสาวเขียวโอปอมาโดยตลอดนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันช่วงเช้านะครับ ก็สำหรับมื้อนี้บ่าวโชคก็จะมา อันนี้ครับ จะมาเปิดอากาศข้างบนนะครับ เนื่องจากว่ามื้อนี้อบไว้บ่มไว้นะครับ บ่มให้หน้าเห็ดนี่ ให้ขาเห็ดละลายนะครับ พี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าก็หน้านี้ก็เห็ดจะเกิดบ่หลายนะครับ ก็อบครบ 5 มื้อแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็จะเปิดอากาศข้างบนครับ บ่าวโชคก็จะ นี่ครับ แกะออกแล้วครับ บาดนี้ เช้านี่ก็เปิดหน่อยหนึงก่อนครับ นะครับ เปิดอากาศหน่อยหนึงก่อน ครับ เช้านี่ก็เปิดแค่ตรงกลางน้อยๆ ครับ ตอนเที่ยงเดี๋ยวค่อยขยายออกไป ตอนแลงก็เปิดเต็มครับผม ก็เปิดสองฝั่งเลยครับ หน้านี่เป็นช่วงที่อบขาชุดแรกนะครับ ขาชุดแรกบ่ทันเปื่อย เนื่องจากว่าตอนที่ตัดนี่ ตอนที่ตัดขาเนาะครับเนาะ คือตัดขาเลยนะครับ ขาเพิ่นก็จะอยู่ในหน้าเห็ดนั่นแหละครับ ขั้นตอนที่สอง หน้าที่สองก็เลยต้องมาอบนะครับพี่น้อง อบขาเห็ด หวังว่าจะพอได้เก็บนะครับ หน้าที่สอง แต่ว่าหน้าที่สามเพิ่นว่ามันจะหลายนะครับ ประมาณนั้นล่ะ มีหยังก็เฮ็ดไปแล้วครับ ช่วงเช้าๆ ครับผม ให้น้ำผักครับ ช่วงเช้า ครับก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนแล้วครับพี่น้อง บ่าวโชคก็เฮ็ดตามที่เพิ่นสอนนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง หน่อไม้ก็เริ่มแท่งต้นที่สองที่สามแล้วนะครับสำหรับไผ่เลี้ยงครับผม ก็ปลูกไว้ตรงนี้20กอนะครับ6 4 24 24กอครับก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังใหญ่ แดดดีครับผมช่วงเช้า แดดสู้มือเลย ก็เดี๋ยวยางมาเมืองหน่อไม้ก่อนครับ กอนี้ก็ออกหลายอยู่พี่น้องนะครับ กอนี้ก็หนึ่ง หน่อนี่เป็นหน่อที่บ่าวโชคว่าบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับบ่าวโชคเลยบ่ใส่นะครับ ก็มีสองหน่อสามหน่อนะครับ เอาอันนี้บ่แม่นพ่อตัดหรอบ่พี่น้องนะครับ พอตัดแล้วบ่าวโชคว่านี่ อันนี้ครับโอ้ พอตัดแล้วพอตัดแล้ว นะครับ หน่อนี้ก็บ่ต่ำกว่าโลหรอกครับแต่ละหน่อครับผม หน่อนี้ก็ ผมก็ว่าใส่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวถมไปก่อนพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็จะมาตัดมื้อนี้แหละ ตัดกันล้อหมู่คือกันนะครับคืออยากตัดเทื่อละ3หน่อนะครับ 3-4 หน่อ จังจะได้พ่อทรงเพิ่นนะครับแล้วมีพี่น้องเพิ่นก็สั่งมาตามคิวอยู่พี่น้อง บ่าวโชคก็เลยต้อง ตัดเทื่อละ3นะครับ เทื่อละ3หน่อ4หน่อ ถุงสารก็ต้องแบบนี้แหละครับพกไว้ ครับ พกไว้เลย ให้เพิ่นอยู่ในสภาพที่อ่อนๆนะครับ นะครับ แบบนี้ก็ได้ครับผม แต่ล่อมูครับผม ครับก็สำหรับกอนี้นี่หลายครับทั้งเบิดนี่10หน่อครับผม ฟังพุ่นกันหนึ่งครับ2 3ก็ย่างมาเบิ่งสู่มือครับพี่น้องครับ เดินมาดูทุกวัน ก็เบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง นี่ครับกอนี้ก็เริ่มขึ้นหลายแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มขึ้นหลายแล้ว ก็ตัดไปเรื่อยครับ อันนี้พอตัดก็ตัดไปครับพี่น้องครับตัดขายไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ขายดีครับผมหน่อไม้ นะครับถังนี้จะเป็นถังบ่ม นะครับ นี่ครับ บ่ทันออกรากนะครับ นี่ครับ ออกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ออกรากงามๆครับนี่ แบบนี้คือเอาไปชำติดแน่นอนครับผม ตัวนี้ก็นี่ครับ กำลังออกแล้วครับนี่ ก็บ่มต่อครับผม บ่มต่อไปครับ บ่มต่อครับ บ่มต่อครับ ครับ ก็ได้อันเดียวครับ ได้ต้นเดียวช่วงนี้ครับ ช่วงเช้า ก็จะเปิดทุกๆประมาณ 3 มื้อนะครับ 3 มื้อจะมาเปิดเทื่อนึง ก็เปิดเบิ่งว่ามีตัวใดที่ออกรากนะครับ ก็เอาไปชำครับพี่น้องครับ ครับ ดินก็ผสมไปแล้วครับ ครับ ทุกเช้าก็จะมาสำรวจแบบนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็สำรวจอยู่ต้นพร้อมนะครับ ว่ามีต้นใดที่พอจะตัดมาบ่มได้นะครับ ก็เบิ่งเอานะครับพี่น้อง ก็จะเบิ่งทุกเช้า อันนี้ครับ แบบนี้จะติดเร็วครับ เอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ออกรากยาวเลยครับ ก็อันนี้ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ก็จะพิงไว้แบบนี้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มนี่ครับ เริ่มโอเคแล้วครับเนี่ย เริ่มแตกตาแล้วครับนี่ครับ แตกตาแล้ว อันนี้ครับ แตกตาแล้วครับ แบบนี้คือรอดแน่นอนครับ ติดแน่นอนครับ ครับ ก็ย่างเบิ่งผักในสวนนี่แหละครับพี่น้อง อันที่ปลูกไว้ครับ เป็นจังไดเนาะครับเนาะ โอ้ นี่ครับ บักอึครับ ฟักทองพี่น้อง หน่วยนี้ประมาณ 4 โลนะครับ ครับ หน่วยนี้ก็ใหญ่ครับ 4 โลคือกัน ก็เป็นสีเข้มๆครับ อาจจะเหลียวยากจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ครับ ก็หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง หน่วยนี้ก็ประมาณ 4 โลครับ ครับ บ่ต่ำกว่า 4 โลหรอกครับ สำหรับบักอึพันธุ์นี้ครับ หน่วยใหญ่ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ หน่วยนี้ผมว่ามี 5 โลครับเนี่ย 5 โลแน่นอนเลยหน่วยนี้ อันนี้ครับ หน่วยใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ หลายครับ นี่ครับ หน่วยหนึ่ง อาจจะเลี้ยวยากจักหน่อยครับ ครับ นี่ครับ ครับ เป็นสีเข้มๆ เนาะ เลี้ยวยาก นี่ครับ หน่วยนี้หน่วยใหญ่คักเนี่ย หน่วยนี้ประมาณ 7 โลครับเนี่ย ประมาณ 7-8 โลนะครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับ ครับ ก็มีหลายอยู่ครับ พอได้อยู่ ประมาณ ผมว่า 10 กว่าหน่วยนะครับ สำหรับบักอึ ก็ปลูกไว้บ่หลายครับ ปลูกไว้แค่ 6-7 หลุมนะครับ ครับ หน่วยนี้ก็ 7-8 โลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้ครับ ได้หน่วยส่ำนี้ทุกหน่วยนะครับ ประมาณ 6-7 โลนะครับ ผมว่าดีคักนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับ ทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ต้องมีเวลานะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีเวลาก็จะบ่ได้ผล 100% นะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาหญ้าจักหน่อยครับ ทุกอย่างต้องดูแลเอาใจใส่ ถ้าปล่อยถิ่มนี่ก็จะบ่งามเลยนะครับ บ่ดีครับผม ครับ แบบนี้ติดแน่นอนแล้วครับเนี่ย กอนี้ติดแน่นอนครับ ครับ ข้างๆ กันก็จะเป็นมันครับ เพิ่นปลูกมันแล้ว ก็ปลูกหม่องเขตแดนพอดีครับ สำหรับข่า ข่าเหลือง ปลูกไว้พอได้กินแล้วครับพี่น้องครับ พอได้กิน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ครับ นี่รอดแน่นอนครับ ครับ ก็พาชมบรรยากาศพี่น้องช่วงเช้า ก็มีหยังที่พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับ ครับ หญ้านี่ก็ขึ้นเร็วนะครับพี่น้อง ตัดบ่พอคาวก็ขึ้นอีกแล้วนะครับ ครับ ก็พามาชมวิวนะครับ ก็บัวก็เป็นดอกแล้วครับ สองดอกครับ จักหน่อยก็ขยายไปเรื่อยครับพี่น้อง ก็บ่ได้เอามาลงหลายนะครับ กล้วยนี่เป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่โบราณนะครับ ต้นเพิ่นก็จะบ่ใหญ่นะครับ บ่าวโชคก็ว่าอยู่ต้นคือจ่อยแท้นะครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งหน่วยเพิ่นนะครับ ถ้าเป็นหน่วยเป็นเครือเพิ่นว่าเป็นเครือใหญ่อยู่ครับ ก็ถ้าเบิ่งนะครับ สิเป็นจั่งใดเนาะครับ ครับ เมื่อวานนี่ก็ได้รื้อค้างถั่วแล้วครับ นี่ก็เตรียมพื้นที่ไว้นะครับนี่ เตรียมไว้เพื่อจะได้เอาไว้เฮ็ดค้างต่อนะครับ ผมว่าจะปลูกแตงกวานะครับ ก็ปลูกสลับกันจักหน่อยพี่น้อง ปลูกถั่วแล้วก็ปลูกแตงกวาครับหม่องนี้ ก็พามาชมสวนยามเช้าครับ ก็มีหยังก็เฮ็ดไปครับ แล้วก็นี่ครับ งานอีกมื้อหนึ่งมื้อนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นงานสำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวโชคก็จะมาเคลียร์หม่องนี้ครับ ก็จะเคลียร์เฮ็ดแปลงนะครับ บ่าวโชคว่าหม่องนี้หญ้าหลายครับ บ่าวโชคต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้ว คือต้องเฮ็ดแบบ เอาผ้ายางมาปูนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดแปลงดีๆ ถอนหญ้าออกก่อนครับเนี่ย ส่วนมากจะเป็นหญ้าคานะครับ บ่าวโชคจะกำจัดออกก่อน ถอนออกจักหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาผ้ามาปูนะครับ เบิ่งว่าหญ้าคาเพิ่นจะขึ้นอีกบ่นะครับ กะบ่าวโชคก็จะเลี้ยงปลานะครับ จะเอาปลานิลมาลงนะครับ จัก 500 โตนะครับ ปลานิล 500 แล้วก็ปลาตะเพียน 500 นะครับ ก็จะลงเลี้ยงไว้นะครับ พอได้กินช่วงก่อนปีใหม่นะครับ หรือว่าช่วงปีใหม่ครับ พี่น้องครับ ครับ บรรยากาศพี่น้อง ครับ ต้นกล้วยก็แต่งเมื่อวานนี่ครับ ครับ งานก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่ละมื้อ แต่ช่วงกลางเว็นก็แดดจักหน่อยครับ กลางเว็นนี่แดดแฮงจักหน่อย ครับ ก็สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ การเฮ็ดหน้าสอง หน้าสองนี่บ่าวโชคก็บ่ได้หวังหยังหลายนะครับ เป็นการอบขาให้ละลายนะครับ แล้วก็เห็ดก็จะได้เก็บนิดหน่อยนะครับ ก็จะบ่หลายนะครับพี่น้อง ก็ติดตามหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆ คือว่าล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโชคก็บ่รู้คือกันนะครับ เป็นการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับ แล้วก็เฮ็ดไปนำ เรียนรู้ไปนำนะครับ แล้วก็การที่บ่าวโชคจะเอาปลามาลงนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะมีวิธีการจั่งใดก็ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณครับ